งัว
สวัสดีครับน้ำฝนบ่าวนครพนมครับมื้อนี้ก็อีกมื้อหนึงนะครับที่ออกเดินทางมาเบิ่งครับมาเบิ่งฟาร์มงัวนะครับฟาร์มงัวนกนูนครับอยู่อำเภอ
สอง สามโอ้โหคู่นี้ ยังสวยคู่นี้
อ่าเปือยน้อยนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับ
ยังสวย
กะ
นี่สองคู่ฝาแฝด
พามาเบิ่งครับงัวงามๆครับถึงแม้สิราคาสิแบบ ถูกนะครับราคาถูกครับน่าสนใจที่เอาไปเลี้ยงครับกะผู้ใดที่สนใจนะครับ
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ใครที่สนใจมาเลี้ยงครับตอนนี้ก็
สวยอย่างสวยตัวนี้
ถือว่าดีนะครับ ดีราคาก็ถูกนะครับ
วางเลย
คอกงัวครับเอ็ด
วางเลยเองกัน
ฟาร์มงัวนะครับฟาร์มงัวเพิ่นก็ใหญ่นะครับ
จะได้ จะได้รู้ว่าการทำวัวเป็นยังไง
ใหญ่กว้างขวางตัวใดที่ออกลูกตอนนี้ราคาถูกเฮาก็เอ็ดขยายคอกลงไปอีกนะครับ
วางแล้วก็แชะให้มันเนี่ย
เป็น
ได้
งัว
นี่เป็นผู้
สายพันธุ์เลือดร้อยนะครับงามครับ
โอ้
งาม
ตัวใหญ่
วันฝนไปเบิ่งแล้วนะครับโอ้ดีคักนะครับฟาร์มเพิ่นเอ็ดสวยงามดีนะครับ
ทีมมาจองไว้แบ่งแหละเองป้อนมันด้วยเด้อ
แล้วก็ หลายคนนะครับที่อยากเข้าไปเบิ่งนะครับหรือว่าสนใจก็
ป้อนมันด้วยป้อนมันด้วย
ในเรื่องการเลี้ยงงัวตอนนี้คือราคานี่ถือเฮาต้องการเลี้ยงแม่พันธุ์ที่ดีๆเฮาไปหาเลือกเบิ่งนะครับลางเทื่อเพิ่นอยากปล่อยให้เฮาเพิ่นก็สิขายปล่อยให้เฮาแบบว่าราคาที่ว่าตอนนี้ราคาถูกเฮาก็ซื้อไว้นะครับ
คู่นี้ ยังสวย
บรรฝนก็สนใจครับก็เลยออกเดินทางเข้าไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งไปแย่งเพิ่นนะครับก็คือหน้าบรรฝนเองนะครับ
บัณฑิตให้ตัวเดียวนะ
อ่า นานกนะครับเพิ่นไปเอ็ดฟาร์มอยู่เปือยน้อยนะครับยังไงก็
โอ้ ตายแล้วมันจะเป็น
อ่าเข้าไปเบิ่งนะครับนกนูนฟาร์มนะครับขอบคุณครับ
เจ้าของฟาร์มไม่ได้เลยเองนะ ให้ ก้อนเดียว